ตัวอย่างคำพยากรณ์ชะตาชีวิต ของสมหญิงนามสมมุติ สรรพสิ่งล้วนสัมพันธ์และเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน หากต้องการฟังคำพยากรณ์ชะตาชีวิตของคุณเอง แจ้งเวลาตกฟาก วันเดือนปีเวลาเกิด และโอนเงินจำนวนที่อยากให้ มาที่ไลน์และพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เราจะส่งไฟล์เสียงคำพยากรณ์ชะตาชีวิตของคุณ ทางไลน์ในวันรุ่งขึ้น พยากรณ์ชะตาชีวิตของ สมหญิงนามสมมุติ เกิดวันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เวลา สิบนาฬิกายี่สิบสองนาที ลัคนาราศีคือ มีน ธาตุประจำราศีคือ น้ำ ดาวประจำราศีคือ ดาวเนปจูน คุณเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อน และเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่นได้ดี จิตใจอ่อนโยน มีความฝันและจินตนาการสูง มักมีความสามารถในการรับรู้สิ่งต่างๆที่คนอื่นมองไม่เห็นหรือไม่รู้สึกถึง คุณมีความเมตตาและเป็นคนมีความใฝ่ฝันในชีวิตสูง แต่บางครั้งก็อาจจะหมกมุ่นในโลกของตัวเอง จนทำให้ชีวิตจริงไม่ค่อยตรงตามความคาดหวัง ลักษณะนิสัยและบุคลิกภาพ เป็นคนอ่อนโยนและเข้าใจผู้อื่นได้ดี คุณมีความสามารถในการรับฟัง และเข้าใจปัญหาของผู้อื่นได้ดี จึงมักเป็นที่ปรึกษาที่ดีในกลุ่มเพื่อน หรือคนใกล้ชิด คุณมักเป็นคนที่มีจินตนาการสูง และมักฝันถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่บางครั้งอาจจะมีความสับสนในตัวเอง ทำให้ไม่สามารถตัดสินใจได้ง่าย คุณอาจมีความรู้สึกไม่มั่นคงบ้างในบางช่วงเวลา เนื่องจากการที่คุณมีความรู้สึกมากกว่าความคิด แต่ก็สามารถปรับตัวและค้นพบหนทางของตัวเองได้ในที่สุด มีความชอบในความสงบและหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง การงานและอาชีพที่เหมาะสม อาชีพที่เหมาะสม งานที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้อื่นเช่น นักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์ นักบำบัดโรค หรือผู้ให้คำปรึกษา เนื่องจากคุณมีความสามารถในการฟังและเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น หรืออาจเป็นศิลปิน นักออกแบบ หรืออาชีพที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ เพราะคุณมีจินตนาการที่สูง อาชีพเกี่ยวกับการศึกษาหรือการสอน เพราะคุณสามารถถ่ายทอดความรู้และความเข้าใจได้ดี อาชีพในวงการบันเทิงเช่น นักแสดง นักร้อง หรือศิลปินดารา จุดเด่น